ครบยัง พอแล้ว
โอ้แฟนมึงจุดใหม่เลยมึงอธิษฐานกันเลยจุดใหม่เลย
เม้นเม้นเม้น
มันไม่ดับอ่ะ
ช่วยพี่กระเป๋าหน่อย
ทำไมมันไม่ดับอ่ะ
เป่าดิ
มันถอดออกเลยเว้ย
ช่วยพี่เขาเป่าดิ
โอ้โหมีน้ำลายแฟนน้ำลาย
ถอดออกเลย
เป่าดิ
เป่าให้มันดับดิ
เป่าดิ
มันไม่ดับอ่ะ
ให้มันดับดิ
เรื่อง
แม่งคือเทียนแบบเป่าไม่ดับแน่
เอามึงถอดออกเถอะสงสาร
ดูแม่งเป่าเก่งใจว่ามันเกรงใจเทนก็ดีแล้วแหละ
ถอดออกเถอะแฟนหมดแล้วอ่ะ
ไม่โรงเรียนอีกครับ
เอาออกเหยียบเถอะเดี๋ยวไหม้ว่ะ
โอ้กูเหนื่อยแทนนะ
เป่าก็น้ำจูน
อ้าวไปที่บ้านแมวอยู่ไหนอ่ะ
น้ำลายเต็มเลย
บ้านแมวอยู่ไหนอ่ะ
จูนข้างหลังไม่ต้องปัดเทียน
โอ๊ยแฟน
พอแล้ว
ยัง
ดึงเอาดิ
ยังไม่หมด
แตกเลย
ไปวางไปวางเอาวาง นี่สีเหลือง
ทรมานไหมเนี่ยมึง
เอ้ยเปิดห้องพอแล้ว ไปตัดไปแบ่ง
ทำเอง